เจาสบายดีต้องการให้หับใส่ยังนอมาสิมาชิอย่างเง้ยะสิคั่มอย่างเงี้ยเขาว่าหั่นเจ้งงาะง่ายๆแทะเขาว่าโดยกระขอบใจไดหลายเด้อที่ว่าลูกค้าไปบ้างใจทางหานเขานอจะไปแบบไรสายข้อสายแคลสายข,ข้อมีอมีครบมีครบไปปะสิฟ้าไปเบิ่งข้ในเนะาะตามมาตามมานี่คือคั่มหั่นเข้านอ ไล่ช่วยงามทั้งนั้นเดี๋ยวกเลยเด้อมักตัวไรเดียวก็โลดล่าค่ากับโบแพงสองลอยกีบป้บาตจตีคาหานเจ้าือง,งามแท้นี่ละแม่นแล้วเจ้างามบ่ล่ะเดีอยก็โลดดูค้ามักแบบไรเราจะเป็นสายแขนตรงเนี้ยสายแขนอู้สายข้อเนาะมีรบคอยเอาเลยกคอยเอาหนึ่งสายแขนแล้ว อืมเจ็บมันคือเนอะาะลูกค่ะใส่ขอ้อแห้งคือง่ายง่าม,ามขอ้อใส่ขอ้อได้บริหารคอยหันบอ,องแล้วนำง่าม,บา,มบาทหนึน่งพอดีเนาะลูกค่ะแห้งผู้บางทางหน่อยใ,ใส่ข้ขา,ามทางคนะแห้งง่าอืมล่องเสร็จน,นี้ก่อนนะจัี๋ยวมลูกค่ะเดีย๋ดดวยวเลยตามสบายเลยสบายเออตัวเด็กง่ามง่ามเอาหนึ่งดูดโอ้ยจ็บมันง่าม Ng, <S 1นึ่งเนาะใช้แขนอีกขางีนรองเบิ้งอุ้ยจะเปนง่ามเอาหนึ่งโดยโดยโดหนึ่งพอดีเป็นสองอตัวน้งแห่งขึ้นแล้วค่ะเขาก็ลขาขนาดแล้วค่ะนองติดอ่ะ้อนะหนึงตัวนี้สายก่อยเอาเดี๋ยวสองเนาะเอาอีกหนึ่งเป็นสามเนาะเคสวยงามจังเลยอ่ะเอานาะหนึ่งเออน้อง แกเอาทั้งเบิดเลยเด้อสิเลือได้ดนี่นับป่ไมีจักเสร็จเกียมใส่ถุงเลยเด้อจะนั่มไปฮะแกยูโรต์แกไปถ่ายยูโรต์เจ็ดเ้นคนน่ะฮะยังบอกมาแต่อันซื้อได้ป่ะนม่หมักทั่วกับมี่นี่ตำหมักทั่วใส่หมักหุงใส่ข้าวปุ้นแซ่บสุดดอนนองไรเลยขอบอกนะป้าเล็กป้าละน้องแกเอาหอยแซ่บข <sk ัาไปหาหน่องไอยนั่ง แม่นแม่นกังขาดปลาไดลพอดีเ้ือ่ตำทัวใส่ผงหูกระปุนเนาะก็เอาดีกว่าปลาไหลยังชิ้นยอชิตรายหันขิ้มไปเอาบัตรไปดูดเอาเอาสะโพให้มันพอจตะ่าค่บเด้เด้อเอาไปโดยโดยโดยลองสดุดแต่พอกเดเอืยยังนี้ bắt chéo bộ phan chỉ vào bộ phan à vay mai mà áo cà chán lắm áo à, vay đi không không đủ không quá áo vay đi phan nén nọ à vay phan nén nọ nọ thả bứt đinh đứt gáy đấy nhớ mà บัวพันไม่นีกับบัวพันเอ้าบัวพันเอ้าไปเบลยวัดหน่อยวัดใหญ่วัดแข็งวัดอ่อนเอ้าวัดจับบอดแน่นอนพันถ่ายพิษหนึงเดือดไอ้เด้อได้บัดรแค่บัตร่านนี่บ่วเนี่ยวนี่ถ่ายพิษหนึงเด้อดไอ้เด้อพิษหนึ่งเกรดวัดจับบัวพันนี่ เอยบับัพันนี่บวยสบายตอนนี้นี่บัวพันเฮ็ดจนหดจนเปือะไรไข่หย่อนนะบัวพันก็ขคืนบัพันสูงแัแขได้นี่เอาไปขึ้นบัรบัวเอาบัวพันวู้ซีหาหกเก็ดบัดบัวพันขึ้นบัวพันอืมจมันคือนเนาะสช้เดือมือหนามามั้มเด้ mười lăm đến cái sáng xẹt sửa cặp. Bi nhanh đi lăm mười lăm bên lăm mười bên mười lăm mười lăm mày lăm đi lăm bye bye bye, bye Oh my god.